อย่าลืมมันล่ะ 27 นะ
เออ ห้ามชนะ
อุ้ย แต่มันดังนะคะ 27 ดังมากเด้ เดี๋ยวก็อั้นอีก 27
มาจากไหนอีกอะ
มันดังอยู่ใน YouTube นะ ดัง
ของเรามันมีอยู่แล้วเองเนาะ
คอยดูมันอั้นอยู่แล้ว 27 27
ไปบ้านเปล่า
27 28 อย่างเงี้ย มันจะเป็นเลขของคุณดุยพลันไง
ฮะ
เลขของคุณดุยพลัน
แต่มั่นใจแล้ว
เลขเขาจะแม่นมากเลย ออกแทบทุกงวด ดุยพลันนะ
มาจากไสวะ
ใน YouTube นะจ๊ะ เฟซของตาดุยพลันอะไรนะ เขาดัง เขาออกประจำ เขาออก เขาผิดแค่งวดเดียว หลังๆ เขาจะถูกตลอดเลย งวดเมื่อกี้สามตัวเลย นานเขาจะผิดที แล้วก็จะถูกติดกันสองงวดสามงวด
27
งวดนี้ 27 จ้ะ
น่ะ
27 27 มันอยู่ในหมวดของเขาไง 27 แล้วก็ 80 37 ใช่หมดเลย 37
37
ใช่ 27 37 แล้วก็ 08 แล้วก็ 38 มันอยู่ในหมวดของเขาไง กลัวจะมืออั้นหมด เขาแม่นเจ้าเนี้ย อยู่ใน YouTube น่ะ เฟซของเขาน่ะ พวกไอ้ที่แม่ค้า พวกไอ้คนหาหวยเขาจะไป เขาจะลงคลิปตลอดแหละ หนูก็ตามของแกตลอดนะ
เออ
ดุยพลันน่ะ
ได้ไหม
หนูได้มั่งไม่ได้มั่ง บางทีหนูก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
เออ
มันก็
ไม่ใช่ไม่เชื่อหรอก มันเข้าของเราไหม
ใช่ เราไม่ชอบ พูดว่าเราไม่ชอบง่ายๆ เลย
เราไม่ชอบเลข
เออ เราไม่ชอบเลขเขา แต่เลขเขาเข้าดี
อันที่เราไม่ชอบมันชอบออก
ใช่ใช่
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ใช่ เลขที่เราไม่ชอบนะ มันจะออก
เออ
สังเกตดูนะ
แล้วมันจะมาอีกแล้วเนี่ยพี่หน่องเราสามตัวแบบเนี้ย
<laughs> อุ้ย เมื่อกี้ดุยพลันเขาออกสามตัวเลยนะ 417 เลย 417 แล้วก็ 1617 บนล่างเลย งวดก่อนก็เข้า แล้วมีเว้นอยู่งวดหนึ่ง แล้วก็เข้าสามสี่ห้าหกงวด แล้วก็เว้นอย่างเงี้ย เข้าเยอะกว่าผิดน่ะ เลขเขามีแค่สี่ห้าหางเอง สี่หาง บางทีก็สามหาง
วันนี้มี 27 อีก
ใช่ มี 27 มี 37 มี 08 แล้วก็มี 38 เลขเขา แล้วก็มีสามตัวอะไรหนูจำไม่ได้ หนูดู หนูก็ตามเพจเขาตลอดอะ เคยได้ไง ก็เลยตามเขาตลอด
คนก็โชคดี